เอวัมเมสุตัง เอ
เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว อันตาปปชิเตนะนะเส วิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขันธิกานุโยโคหิโนคัมโมโป โทชนิโกอนริโยอนัตถสันทิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโข อนริโยอนัตถสันทิโตเอเตเตภิกขเวอุโภ อันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายเนพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายเนพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายเนพานายสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิเวปโยโคทุกโขยามปิจังนรปฏิตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะเพขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตตราตตราพินันทิเนสยเททางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะเพขเวทุกขนิโรธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏิเนสโกโมติอนาลโยอิทังโขปนะเพขเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวเกวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ
เอวันติปริวัตตังทวา
ทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเว